ตำแหน่งแรกเลยคือเป็นตัวประกอบนะครับ
เออ
ของเรื่องนี้นะฮะเป็นนักแสดงตัวประกอบ
เฮ้ยบ้านะ
เพราะว่าลองนับซีนแล้วบอกพี่เขาพี่เขาบอกว่าหนูเป็นรับเชิญเรียกผมตัวประกอบก็ได้พี่ผมอยากเป็นตัวประกอบ
เออแสดงว่าออกน้อยเลยเหรอ
เรื่องของตัวเองนี่ <laughs> นะครับผมตำแหน่งที่สองครับเป็น co-producer ครับเพราะส่วนใหญ่ในเรื่องนี้เราดูเบื้องหลังเป็นหลักครับแล้วก็จริงๆกันเป็นบริษัทที่เราก่อตั้งกันเป็นทีมผู้จัดของ Idol Factory ครับ
เออ
ผมเซ้งนะครับรับบทเป็นโต๊ะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็รับบทเป็นพี่เหนือครับผม
หามันยังไงเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึง
มันจะล้ม
เออ
ได้มาเจอกัน
ต้องบอกว่าคือตอนแรกอ่ะผม สมัครเข้ามาสมัคร cast แล้วก็ผมก็ได้อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วผมก็เป็นแฟนคลับของพี่เหนือด้วยคือต้องเล่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบว่าอยู่ดีมาเป็นพี่เหนือได้ยังไงใช่ใช่คือครับผมแล้วผมก็ดีใจหลังจากที่ได้ได้เป็นพี่เหนือเนี่ยแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าแบบเขาเท่นะเขาเป็นคน cool นะเขาเป็นแบบดาวมหาลัยนะเขาเป็นแบบ
เออ เออ อ่า อืม เออ อุ้ยดาวมาเหรอ
เดือนเดือนเดือน
อ๋อเดือน
เดือนมหาลัย
ผมรอผมรอให้แก้ไง
เราตบมุกไงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
อ่า ตอนแรกทุกคนจะมีติอยู่อ่าใช่ครับผม
คุณลุง ไม่ได้เลยคุณลุง
ครับผมจะเขาก็เป็นคนสุขุมเป็นคนคูลแล้วก็เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นเรื่องความรักครับผมแล้วก็อยากให้รอติดตามว่าพี่เหนือกับน้องโต๊ะเนี่ยจะมีความรักแบบไหนที่จะถ่ายทอดออกมาอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ
เออ
อืม
ส่วนโตเองก็แอบหลงรักเขามาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
จนจบเรื่องยังแอบหลงรักอยู่ไหมคะ
จริงๆ ตอนเปิดเรื่องมาเราไม่ได้แอบหลงรักครับผมแต่จริงๆ
เออ
เรามีอีกคนนึงเนี่ยแหละฮะที่ทำให้ความรักเราสามารถดำเนินต่อไปได้ในเรื่องครับ
นั่นก็คือ
ใครนะ
ใคร ฝากซีรีส์เรื่องแอบหลงรักด้วยครับ นี่เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะผลักดันในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว นะครับผมในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะครับผมซึ่งมันเป็นความรักเกี่ยวกับการแอบหลงรักในรูปแบบต่างๆ ผมเชื่อว่าต้องโดนใจของในช่วงวัยหรือว่าของใครสักคนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นการแอบหลงรักรุ่นพี่เองนะครับผมที่ไม่รู้ว่าจะฝันให้แกไปถึงหรือเปล่า หรือว่าจะกันที่เป็นแอบหลงรักเพื่อนนะครับผมหรือว่าการแอบหลงรักรุ่นน้องอ่า
อืม อืม
หรือว่าการแอบหลงรักที่เขามาชอบเราแต่เราไม่รู้จะมั่นใจที่จะรักเขาหรือเปล่าอ่าเรามีเรามีหลากหลายรสชาติของความรักครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมแน่นอนว่าเรานะครับผมจะฉายกันที่แรกเลยนะครับผมที่ช่อง สาม เอช ดี นะครับผมประมาณต้นปีนะครับผมเราก็จะ rerun ที่ สาม plus นะครับผมและที่ YouTube เป็น uncut พิเศษนะครับแล้วที่จีนที่ไหนครับพี่เชน
ครับที่จีนก็จะเป็นที่เทียนฝูไทจื้อครับผม
ครับ
ครับแล้วในส่วนของจะมีที่ตอนนี้ ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็จะเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับที่
ครับ ครับ
Idol Romance ครับผม
ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ